สวัสดีครับ เช็กดวงยืนหนึ่งกับผมคฑาชิน บัญชรวันนี้วันจันทร์ที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แรมหนึ่งค่ำเดือนสามครับ จัดเป็นวันมะแมไม่ถูกกับฉลูครับ คุณที่เกิดในปีมะแม ปีมะเมีย วันนี้มีโชคดี มีลาภลอยฟุกๆ และมีช่องทางในเรื่องของการเงินการลงทุนใหม่ๆ คุณที่เกิดในปีเถาะและปีกุลมีเกณฑ์โดดเด่นในเรื่องความรักและความสัมพันธ์ครับ คุณที่เกิดในปีฉลู และคุณที่เกิดในปีจอต้องระมัดระวังเรื่องเอกสารสัญญาผิดพลาด รวมไปถึงเรื่องของของมีคม เวลามงคลในวันนี้คือ ห้านาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกา และช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาครับทิศใต้ทิศตะวันตกเฉียงเหนือและทิศตะวันออกเป็นทิศมงคลรับพลังบวก สีมงคลในวันนี้คือสีเขียว หมายถึงอำนาจบารมี การบริหารจัดการการงานได้อย่างดีและความสัมพันธ์ที่ดีครับ สีม่วงมีความหมายถึงโชคลาภการเงิน และสีฟ้าน้ำเงินเป็นสีแห่งเสน่ห์ครับ เฮงยืนหนึ่งในสัปดาห์นี้ได้แก่ราศีกรกฎราศีมังกร ราศีตุลและราศีกุมครับชาวราศีกรกฎโดดเด่นในเรื่องการขายการตลาดการติดต่อสื่อสารรวมไปถึงเรื่องของคำพูด เป็นช่วงเวลาที่คำพูดน่าเชื่อถือครับ ชาวราศีมังกรโดดเด่นในเรื่องของการเดินทางการติดต่อสื่อสารธุรกิจส่งออกโลจิสติกและธุรกิจขนส่ง ชาวราศีตุลเฮงยืนหนึ่งในเรื่องของงานราชการทหารตำรวจมีผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุน และชาวราศีกุมมีโชคลาภลาภลอยฟลุกๆจากเพศตรงข้ามครับพบกับผมและเช็กดวงยืนหนึ่งได้ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์ในข่าวเช้า Good Morning Thailand วันนี้สวัสดีครับสนับสนุนรายการเช็กดวงยืนหนึ่งโดยนักคลาธานี การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานอุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ